TOYOTA FORTUNER สองพันแปด ตัวนี้ตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมตะข่ายรังผึ้งมาพร้อมกับไฟส่องสว่างและไฟตัดหมอก ส่วนด้านหลัง Fortuner สองพันแปด ตัวนี้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนและไฟเบรกถึง ห้า จุด ภายในตกแต่งด้วยโทนสีเบจ เบาะหนัง เจ็ด ที่นั่ง ตัวคอนโซลหน้าเป็นสีเทาตัดด้วยสีไม้ พร้อมจอแสดงผลที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ได้ ในส่วนของพวงมาลัยนั้นมาในรูปแบบมัลติฟังก์ชันที่ผู้ขับขี่สามารถควบคุมเครื่องเสียงเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น และยังมีจอเสริมขนาดกระทัดรัดสำหรับเบาะหลัง สำหรับ TOYOTA FORTUNER สองพันแปด คันนี้มาในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษขับฟรี เก้าสิบ วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง เก้า สอง หก หนึ่งหก